เขาบอกว่า map นี้ทุกคนมันจะทำให้เราเหมือนรู้สึกว่าเราบินได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่าที่เขาบรรยายมามันจริงเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะอันดับแรกเราก็ต้องปีนขึ้นไปให้สูงที่สุด อ๋อมันสูงเกินเอ๊ะมันมีทางลัดตรงนี้เหรอ เข้าได้ปะเอาเข้าไม่ได้เฉยเราต้องทำตามกติกานะคะโดยการปีนขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนโอ้ my god คือชาตินี้จะถึงไหมขอตัดไปตอนที่แบบว่าปีนถึงเลยละกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงยอดแล้วนะคะแล้วเราก็ ฉันแซงเธอได้ จะมาแซงเราเพื่อ โอ้ my god คือเราโดนแซงไปแล้วทุกคน ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนสุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรอยู่ด้านหน้าอันนี้เขาบอกว่าต้องชนะก่อน1ครั้งนะคะ ทางด้านซ้ายมือนี้เราสามารถไปได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยพร้อมกันเลยค่ะมาดูกันนะว่าความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนบินได้มันจะเป็นยังไง โอ้ยขาสั่นเลยทำไมไม่ไปสักทีอะคะ อยู่ดีๆฉันก็รู้สึกขาสั่น คุณ เอายังไงดีอะจะแซงคิวดีมะ ไม่ไหวแล้วค่ะขอแซงคิวพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วลุยลูด <laughs> อย่างสูงโอ้โหทุกคนคือแบบว่าโอ้โห คือข้างล่างคือสูงมากแต่เดี๋ยวก่อนอะไรอะ หมุนกลิ้งไปเลย คือยังไง เจ้านายต้องปล่อยแบบนี้เหรอโอเคโอเคมันจะเป็นช่วงเป็นตอนนะทุกคนคือเราจะต้องทำการแบบว่าแวะจุดพักก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วมันก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาให้เราทำการซื้อนะคะแต่ว่าเราไม่ซื้อค่ะทุกคน <laughs> ยังไงตามาทางนี้มาทางนี้พี่เห็นนะคะว่ามันสามารถที่จะไปตรงนั้นต่อได้คือตรงนี้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราลงมานะคะส่วนคนนี้ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยว้าว สูงจังเลย โอ้เขาจะมีจุดพักเป็นจุดๆเลยนะคะทุกคนโอ้โหแต่เวลาลงจอดจุดพักที่ไรเนี่ยถึงกับมึนหัวทุกทีเลย มาค่ะไปกันต่อเลยโอ้โห หมุนตึบ เวียนหัวโอเค และถ้าเกิดว่าเราชนะ1ครั้งแล้วนะคะแล้วเราจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนท้ายกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเส้นชัยแล้ว สภาพไม่ไหวจะเคลียร์เลย ตรงนี้มีเด้งดึงให้เราเด้งดึงแบบนี้ด้วย ว้าวสนุกจัง แล้วเขาก็มีกล่องปริศนานะคะ ตรงนี้คือเส้นชัยใช่ไหมเอ่ย โอเค ตรงนี้ก็คือจุดเส้นชัยนะคะ ที่เราแบบว่าชนะแล้วนั่นเองนะคะทุกคน โอ้ ได้อาวุธมาด้วย นี่ ฉึบๆได้เลย และตอนนี้นะคะสามารถที่จะมีการ speed ได้เร็วขึ้นด้วย โอ้ น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ speed อันไหนดีอะ เอาแบบสูงสุดไปเลยค่ะ โอ้โห อย่างไวเลย แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นรอบ2มันจะต้องเร็วมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมโอ้โห ทุกคนอย่างไวเลย คือตอนนี้เราแซงทุกคนไปเลยนะคะ โอ้โห ไวมากอะ ไวจนเพื่อนตะลึงแน่นอน ดูดิ
โอ้ยอะไรอะ
โอ้โห แซงทุกคนไปเลย <laughs> ดูดิ ถ้าดูแบบนี้เหมือนโกงใช่ปะแต่จริงๆแล้วคือเราชนะไปแล้ว1ครั้งนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้แล้วก็มารู้ตอนดูคลิปนี้นั่นเอง <laughs> เฮ้ย ทำไมเร็วเกิน
โอ้ยเร็วเกินไปแล้ว
ดูดิโคตรไว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราชนะ1ครั้งแล้ว แล้วไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะ ไปดูพร้อมกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนแล้วทุกคน นี่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า คือต้องค่อยๆเดินไปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไวนิดนึง เดี๋ยวเราจะตกก่อนที่จะได้ ห้อยตัวนะทุกคนนะ อ่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห รอบนี้เป็นแบบนอนแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห ระดับความ วิตกกังวลของเราคือมันเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะมันแบบนอนเลยทุกคน <laughs> เหมือนลอยกลางอากาศเลย และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะมาลองเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ หรือว่าจะพิมพ์ชื่อแมปที่พี่เอาไว้ให้ที่ด้านบนคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ขอตัวไปหาหมอกันและ รู้สึกได้เลยว่าเวียนหัวคล้ายๆจะเป็นลมนะ